สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เหยื่อเทพปรากฏนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ลำเซบายนะครับลำเซบาย ใต้เขื่อนบ้านคาโคมนะครับ วันนี้ก็
กำลังทำอาหาร
ขึ้นมาทำกับข้าวกินกันนะครับ วันนี้หัวหน้าทีมนะครับ
สุดไหมเลยครับนี่
หัวหน้านูนนะครับ
โดยโอ้ใช้เมียดก่อนครับ
วันนี้หัวหน้าไหมนะครับ ก็เปิดเครื่องครัวมาใหม่นะครับ วันนี้ออกเครื่องครัวใหม่ครับเครื่องครัวสำหรับทีมงานนะครับ มาสำหรับ
มีครบเบิดครับนี่
ไว้ทำกับข้าวโดยเฉพาะนะครับ นี่มีครบหมด
ศูนย์ โอ้มีหอดกระดาษเช็ดหนาครับ กระดาษเช็ดซุป โน่น
กระดาษซีดซุปตัวนั้น
มีครับมีครับพี่น้อง
ครับมะนงมะนาวอะไรเตรียมมาพร้อมนะครับ
มีเบิดตัวเนี้ยครับซ่อนกับไม่ไหม้เลยครับนี่โอ้ยังบ่ทันใส่เลย
เบิกศูนย์เบิกศูนย์
ครับ
เพื่อทีมงานของเราโดยเฉพาะนะครับ
เตากงเตาเกียสครับอ่ะ
อ่านะครับ แล้วก็
ก็ได้ตกมาหอด
น้ำเดือดแล้วครับโอ้
โอ้
ปลาปลาปลาใส่ปลา
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
น้ำเดือดพันๆเลยครับ ต้มปลากดสูตรเด็ด สูตรจ่าไหมใจสปอร์ตนะครับ ทีมงานนะครับ
ที่เด็ดเลยครับที่เด็ดเลย
ลงนี้ลงเรือนะครับ ลงเรือเอาเรือมา
นะครับอาจารย์เป็กอาจารย์นัทครับ
สามลำนะครับ อาจารย์เป็กอาจารย์นัทนะครับ
อาจารย์เสียง
อาจารย์แสง
ครับ
ทีมงานของห่างแต่ว่าสมทบ
ตากล้องของเราครับอาจารย์นบ
โน่น จ่าแม็กทำอะไรครับจ่าแม็ก
ล้างปลา
จ่าแม็กกำลังล้างปลานะครับนี่เราก็ล้างใส่น้ำจีนะครับปลากดนะครับ
น้ำซี่ใช่ครับน้ำเซ่ครับ
น้ำเซนะโอ้ยหลงสาวไปแตซี่ดูอะไรนะครับ นี่นะครับ
ที่ดูเลยนี่
ซี่ดูซี่ดู
ซี่ดูนะครับ แล้วก็จะทำกับข้าวกันนะครับวันนี้เดี๋ยวรอดู
ใส่ผักกระแยงอยู่
ผลลัพธ์นะครับ หลังจากที่ต้มเสร็จจะเป็นหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะครับ
ใส่ผักกระแยงหอมครับโอ้
โอ้ โอ้มีผักกระแยงมาด้วยอีก
พี่น้องครับ
โอ้ยเก็บเอาอยู่ข้างทาง
โอ้โหเก็บอยู่
นี่ครับ
เกิดเตรียมเลย
เกิดเตรียมเลยครับเก็บเอาอยู่ข้างทางนี่ครับเออต้มปลากดใส่ผักกระแยงครับพี่น้องครับโอ้ยเบิดแต่ศาสตร์มันนี่
บ่ บ่แสบไปหาหมอหานครับเพิ่นว่า
นี่ครับเดี๋ยวรอชมตอนเฮาปรุงแล้วครับนี่เชฟไหมเชฟไหมใส่อย่างเนี้ย
นี่ครับ
ใส่หมอครับ
อ้าย
ใส่หม้อว้า ตึ๊บโป๊ะต้องใส่เอฟเฟกต์เด้
<laughs> เราใส่อะไรไปบ้างครับนี่ในหม้อนี่ครับ
ต่อไปใส่ปลาครับน้ำเดือดแล้ว
เครื่องเครื่องปรุงเราใส่อะไรบ้างครับเชฟไหม
เครื่องครัวธรรมดาครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อ้าวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
พริกสดพริกแห้ง
พริกสดพริกแห้งเราก็ใส่ลงไป
ใส่เบิดอยู่บ่นี่ผักกระยัง
ผงนัว
ผงนัวก็ใส่นะครับ
ใส่หมดเลย ใส่เลย
ใส่ลงไปเลยนะครับ
ป่านนี้มันยากเด็ดเลย
ครับ ที่สำคัญนะครับทำแล้วอย่าลืมเก็บขยะไปด้วยนะครับ อย่าทิ้งไว้ที่ไม้นะครับ
ตัวนี้ทีมได้อยู่ครับ
ตอนแก่มาก็แก่ได้
อันนี้ทีมได้อยู่ครับนี่
โอ้ยทีมฝังไว้เพื่อนให้ดีนั่นแหล้วฝังน้ำไว้ครับ
เดี๋ยวจะเด็ด
ต้มปลากดตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเชฟไม้ก็จะจัดการนะครับ รอชมไปเรื่อยนะครับขั้นตอน
อืม
แล้ว
ปลาลงครับ
เอาปลาลงไปเลยนะครับ
โอ้ต้มแบบง่ายๆเลยครับ
เรียบร้อย วับ
อ่า
ปิดปั๊บ
ปิดฟ้านะครับ
สุดยอดครับ
มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนนะครับพี่น้อง
นี้เที่ยงคืน
เอา ตกปลาวัง สองทุ่ม ครับมาหอดไม้ ขับรถมาหอดไม้ซ้ำที่หาทางเขาได้ครับ สองทุ่มมาหอดครับ กะ หิวเขาวกันกับมาเฮ็ดกินทั้งทีแล้วครับความสุขครับ
หาซื้อในตลาดว่ามีครับ
ช่วงโควิดครับมันก็ ลำบาก อยู่ยังสี่ก็ปลอดภัยเบิดทุกคนนะครับ ไปตรวจ ให้ทีมงานไปตรวจมาเบิดทุกคนแหละครับจังสีมานํกันได้
ว้ายแง่ดังเรียบร้อยนะครับผม
เหี่ยดังครับ
แง่ดังเรียบร้อยแล้วก็ฉีดวัคซีนสองเข็มครบเรียบร้อยนะครับผมนี่
เหี่ยลึก
พกมาด้วย เผื่อหิวข้าวดึกๆดื่นๆนะครับส้มปลาโดนะครับอ่า พริกนำกระเทียมนำ
กระเทียม
พริก พริกเอามาจากไหนครับ
พริก เอามาจากบ้าน พี่อุ้ยครับ
ไหนเขา
ลอยเขาอยู่ข้างบ้าน ไปยืมไม้พายลักเอาพริกเพิ่นด้วย ต้มปลากะ สุกแล้วนะครับบัดนี้
มือแมทมื่นถือเตะ
ที่
สองรอบสามรอบถือเตะคือเขา
หาพระเขากินเลยนะครับพี่น้องบัดนี้ครับ
ข้าเด้อ
ปลาเด็กนะครับ
พี่ว่าไรพี่แต่หากิน
ต้มเด็กนี่เพิ่นว่าต้มเด็กครับผม
สั่นซะก่อนวะเนี่ย
ครับ แบบหอมเลยครับ
ดวงบ่ดี
อยากให้พี่น้องได้รับถึงกินเด้
ว้ายต้มอะไรนะครับผักกะ
สั่งปลาแม่นขนาดนี้ไอ้บัตรภาษี
หอมห่วยห่วย
ใกล้ดู
ครับผม
เราเพียวเดียว
โอ้ย ว้าย
อลังการ
อายทวนทวน สุดยอดครับ ต้มปลากดสดๆใหม่ๆนะครับพี่น้อง
อุปกรณ์การเรียน
อุปกรณ์การกิน
เทโพนะเพื่อน
เทโพหูดำนะครับ
ไปอยู่สุเราแถวมินบุรีก็อยาก
สุเรา มันสุราเด้อสุเรา
เฮ้ยเปิดเปิดปลาให้พี่น้องมึงเนี่ยผู้ นี่ โอ้โทษโทษเด้อปู ปลานะครับ ตัวปลาก็ปรากฏนะครับไซส์ที่สวยนะครับดูนะครับนี่ไซส์
เปิดไปทั้งทั้งส่งคนนั่นแน่
ตัวปลาสวยนะครับอ่า
โอ้
ตัวปลาสวยๆนะครับ
งงหมดนะ
ออกมันอ่ะ
มี
เรียนแล้วอยู่ห้องส่ง
ปลาหูดำด้วยนะครับ
แต่เนาะ
แต่ไม่ได้เอาให้ดูนะครับ
โอ้ผู้ใดปิดนี่
หมายนี้มีปลาหูดำนะครับ
โอ้
เหยื่อก็
โอ้ย ลงจ้า
ธรรมนูญนะครับธรรมนูญ เหยื่อธรรมนูญสาว ช่วงนี้บ่ได้บ่ค่อยได้ไปออกล่ำครับโควิดนะครับมาตกปลา
เด็ด มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับเสียบๆครับมาเบื้องบรรยากาศการสดเบื้องกันดูมันจะเป็นจังไหน
มันก็ลวกลิ้นแล้ว
เอาส่วนจานนัด
อยู่ให้อยู่นะคือเก่านะครับมื้อนี้
ลองเอาบดไปพุ่น
อยู่ให้อยู่นะ
บ่ได้ซื้อต้มลิ้นมากินกับลวกลิ้นได้คือกันนะครับลวกลิ้น
เป็นไงครับ เป็นไงเป็นไง
บอฟุกอีกเส้นเคย
ฮะ
เสียบครับ
เสียบโอ้ย
บ่แซ่บครับหมูหัน
เออเอาโจกเขามาเฮาเขาเฮาหัวมาหน่อยครับเมื่อนี้
ได้บ่จ๊ะ
โอ้ยบ่น้อยเด้อ มันแน่นในเด้อนั่น
กอง
บักท่องขาเมียบักท่องขาเมียก็ย้อนนี่เด้อมันกองหน่อยมันแน่นในเด้
บ่จะเกลือ
ต้มกบเนาะ พักกันแย่งว่า มามาครับพี่น้องกินข้าวเหมือนกันครับเอา
แซ่บแซ่บคือต้มปลาเนาะ
เออ เฮ้ยก็ต้มปลาเนาะเสียบวะ ที่เด็ดเลยมันวะ
ยิงเขียวแกกแกก
มันมีแต่ใบม่อนเนาะ
ตายเลยจ้า
โอ้ย ก็บ่บอกมันห่อนไหม
เนี่ย
มันคือบ่ควร
ลวกลิ้นที่สัน
ต้มเกี๊ยวกับฟองมันห่อนดีเลยเลย
ต้มปลาแต่ได้กินลวกลิ้นครับ
มามาครับพี่น้อง
เอาฝากพี่น้องไว้
เอาขออนุญาตกินข้าวครับขออนุญาตกินข้าว
ขออยากกินข้าวเด้อฝากพี่น้องไว้
ครับ
เพียงแค่นี้นะครับ ทีมงาน
ออกล่าคือเก่านะครับเดี๋ยวรอบหน้า
ทีมงานธรรมนูญซาวเหยื่อเทพปรากฏ
ครับ
นะครับ
ไปล่าใช้รอบหน้าก็สิท้ายพี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ
อ่าติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพจของเฮาก็มีนะครับเพจ
เหนียว
โอ้ย
เหยื่อเทพปรากฏนะครับ
เจ้า รอจังเลย
ครับฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเพราะได้เป็นกำลังใจนะครับ สร้างคลิปหรือว่าไป หาไม้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับหมูเพิ่นกินข้าวเมิดก่อนผมแล้วขอบคุณครับ
ว่าโดนๆนะครับ